สวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการยัดไทยนะครับ สำหรับการใช้ Apktool นะครับในการยัดไทยนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับต้องทำการติดตั้ง Apktool ก่อนนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ติดตั้งนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ คลิปหลังๆนะครับ ที่ผม ได้สอนไปนะครับ ก็ Apktool นะครับที่ผมจะใช้นะครับเป็นเวอร์ชันของ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็โอเคนะครับ เมื่อทำการ ติดตั้ง Apktool เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ไป ที่โฟลเดอร์ รอม ศูนย์ นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็น รอม ศูนย์ ของ เอ หนึ่ง นะครับ ก็กดเข้าไปที่ System นะครับ แล้วก็มาที่ priv นะครับ ขีดแอปนะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมจะ เก็บแอปนะครับ สองตัวนะครับ ซึ่งจะเป็น Setting นะครับกับ System ยู ไอ นะครับ ก็ทำการ Copy มันมานะครับ ก็มาทำการวางที่โฟลเดอร์ของ Apktool นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์ของ รอม ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปที่ System เหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้เปิดมาที่ของ Framework นะครับ เสร็จแล้วนะครับของโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมจะทำการ Copy ไป สอง ตัวนะครับ ก็จะมี mediatek dot res นะครับ แล้วก็ framework dot res นะครับ ก็ทำการ Copy ไปนะครับ ก็เอามาวางที่เดิมครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของ Apktool นะครับ ก็กดวางไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ Copy เอ พี เค นะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำการ Copy ออกมานะครับ ก็ เปิด Apktool ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ตามสเต็ปของ Apktool นะครับ ก็จะเป็นการ import เอ พี เค ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ import ของ Framework ก่อนนะครับ ก็ทำการ copy ชื่อของ Framework นะครับมา ก็มาพิมพ์คำสั่ง import นะครับ คำสั่งก็จะเป็น Apktool นะครับ แล้วก็ space bar ทีหนึ่ง แล้วก็ if นะครับ ก็ space bar ไป ก็ตามด้วยชื่อของ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ import นะครับ ไฟล์ mediatek นะครับ ก็ทำการ copy ชื่อ เอ พี เค มานะครับ แล้วก็ พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น Apktool นะครับ แล้วก็ if นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเริ่มทำการแกะไฟล์ไทยออกมานะครับ จาก เอ พี เค ของ Framework ก่อนนะครับ ก็ทำการ Copy ชื่อของ เอ พี เค มานะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำสั่ง decompile นะครับ ก็จะเป็น Apktool นะครับ ก็ space bar ทีหนึ่งแล้วก็ d นะครับ ก็ space bar ไป แล้วก็ตามด้วยชื่อของ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการรอนะครับ มัน decompile ออกมานะครับ เมื่อทำการ decompile เสร็จนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ framework นะครับ ที่เรา decompile ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของ list นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาโฟลเดอร์ที่มันลงท้ายด้วยคำว่า th นะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็ framework นะครับ ก็จะมีประมาณ สาม โฟลเดอร์นะครับ ก็ทำการ Copy มันออกมานะครับ ผมขออนุญาตสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ แยกออกมา มันจะได้ไม่งงนะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์ของไทยนะครับ เสร็จแล้วผมขอแยกเป็นแต่ละโฟลเดอร์ของ เอ พี เค นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นของ Framework นะครับ ก็กดวางไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เอ พี เค ของ Setting นะครับ ก็ทำการกด Copy ชื่อมันมานะครับ ก็ทำการ decompile setting นะครับ ก็ตามด้วยคำสั่งเหมือนเดิมครับ Apktool แล้วก็ d นะครับ ก็ตามด้วยชื่อ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ ก็รอมันจนกว่ามันจะ decompile เสร็จนะครับ เมื่อทำการ decompile ของ setting ออกมานะครับ ก็ให้ไปตรงที่เดิมนะครับ ก็ list นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ ที่ลงท้ายด้วยคำว่า th นะครับ ก็เลื่อนหานะครับ โอเคนะครับ ของ setting ก็จะมีแค่ สาม โฟลเดอร์นะครับ ก็ทำการ copy มันออกมานะครับ ก็เอามาวาง ผมจะวางโฟลเดอร์นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นนะครับตะกี้ผมขอแยกออกมาเป็น st นะครับ ซึ่งจะเป็นคำย่อของ setting นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น system ยู ไอ นะครับ ผมก็ทำการ copy ชื่อ เอ พี เค มันออกมานะครับ ก็ทำการพิมพ์คำสั่ง decompile นะครับ ก็เป็น Apktool แล้วก็ d นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปที่ System ยู ไอ นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหานะครับ ไฟล์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า th นะครับ ก็ทำการกด Copy มันออกมาให้หมดนะครับ
นี้ด้วยกัน ในโลกใบเก่า
ก็ ยู ไอ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ มาวางที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
ๆผ่านตรงนั้นที่เรา เคยบอกรักกัน ภาพวันนั้น
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำการเก็บไฟล์ไทยนะครับของ
นานสัก
เอ พี เค นะครับ ทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็คือ Framework นะครับ แล้วก็ Setting นะครับ แล้วก็ System ยู ไอ นะครับ ออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ ROM ที่เราต้องการจะยัดไทยนะครับ
รักใครไม่ได้เลย ทำฉันทำทุกอย่าง
ซึ่งผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น Fila โอ เอส นะครับ V สอง นะครับ ก็ซึ่ง ROM เนี้ยนะครับ ก็จะไม่มีไทยนะครับ ซึ่งผมจะเก็บมา เหมือนเดิมกับของ ROM ศูนย์นะครับ ก็จะเป็น Setting นะครับ แล้วก็ System ยู ไอ นะครับ ก็ทำการ Copy มันออกมา ก็เอาไปวางที่
กับฉันใหม่ อีกครั้ง
โฟลเดอร์นะครับ ของ Apktool นะครับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาที่ ROM ที่เราต้องการจะยัดไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ Framework นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการกด Copy MediaTek นะครับ กับ Framework มานะครับ ก็ทำการกด Copy มา
ที่ดี
เสร็จแล้วก็นำไปวาง ในโฟลเดอร์ของ Apktool เหมือนเดิมครับ ก็ทำการ Copy เอ พี เค ออกมาวางข้างนอก
และความรักของเรา เป็นแค่เพียงอดีต ต้องเก็บเอาไว้ในใจ เท่านั้น
เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ เปิด Apktool นะครับ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ import นะครับ เอ พี เค นะครับ Framework นะครับ ก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ
รักใครไม่ได้เลย
ก็ต่อมาก็จะเป็นการ import ของ MediaTek นะครับ ก็ copy ชื่อ เอ พี เค มันออกมา
ไม่รู้
ก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ
อย่างไร และ แม้
เสร็จแล้วก็ทำการ decompile นะครับ ออกมา ผมจะ decompile ของ Framework ออกมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันดับแรก ก็พิมพ์คำสั่ง decompile ออกมานะครับ
เธอ มารักกับฉันใหม่
ก็เมื่อทำการ decompile ของ framework ออกมานะครับของ ROM ที่เราต้องการจะยัดไทยนะครับ ก็ให้เรา กลับมาที่โฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บไฟล์ไทยไว้นะครับ ผมจะเก็บไว้ในตรงนี้นะครับ ก็ทำการกดเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เอ พี เค ของ Framework นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ Framework นะครับ ก็ทำการกด Copy ไฟล์ไทยนะครับ ก็กดเข้ามาใน โฟลเดอร์ของชื่อ เอ พี เค นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปใน list นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดวางนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะถึงการ recompile กลับนะครับ ก็ทำการ copy ชื่อโฟลเดอร์นะครับ copy มันมานะครับ ก็ทำการ พิมพ์คำว่า apktool นะครับ แล้วก็ตามด้วย b นะครับ แล้วก็ space bar ทีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่ง โอเคนะครับ เมื่อทำการ recompile กลับมานะครับ ถ้าสมมุติว่า recompile กลับเสร็จนะครับ ถ้าไม่มี error นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น building นะครับ เอ พี เค file นะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับของโฟลเดอร์ของ framework นะครับ แล้วก็กดมาที่ dist นะครับ แล้วก็มันจะมี เอ พี เค ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ของ dist นะครับ ก็ ให้เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมา decompile ของ setting กันนะครับ ก็ทำการกด copy ชื่อ เอ พี เค มานะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งไปว่า apktool d แล้วก็ตามด้วยชื่อของ setting นะครับ ก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอมันนะครับ ก็เมื่อทำการ decompile setting ออกมาเสร็จนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ list นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เปิด ไฟล์ที่เราเก็บไฟล์ไทยไว้นะครับ ผมจะอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการกด copy ไฟล์ไทยนะครับ ที่เราเก็บมาจาก รอมศูนย์นะครับ ก็จะมาวางตรง โฟลเดอร์ของ list นะครับ ก็กดวางไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดย้อนกลับมานะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ก็ทำการกด copy ชื่อโฟลเดอร์ของ setting นะครับ ก็ทำการดีก็ทำการ recompile มันกลับนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า apktool นะครับ b แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์นะครับ ก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอมัน นะครับ ก็เมื่อทำการ recompile กลับเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น building เอ พี เค file นะครับ เสร็จแล้วก็ให้กลับมาเช็คตรงโฟลเดอร์ของ setting นะครับ ก็มาเช็คตรง dist นะครับว่า เป็นมีของ เอ พี เค ทู เอ พี เค ตัวใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าสมมุติว่ามีก็แสดงว่า recompile ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น System ยู ไอ นะครับ ก็ทำการกด copy ชื่อของ เอ พี เค ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ apktool d แล้วก็ตามด้วยชื่อของ เอ พี เค นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่ง โอเคนะครับ เมื่อทำการ decompile ออกมาเสร็จนะครับ ก็ให้เปิดเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ System ยู ไอ นะครับ ของ ROMmo นะครับ ก็กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ list นะครับ ก็ทำการ copy ไฟล์ไทยนะครับของ ยู ไอ นะครับ มาใส่ของ เอ พี เค ของ ROMmo นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ recompile คืนนะครับ ก็ copy ชื่อของโฟลเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำสั่งไปว่า apktool แล้วก็ b นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการ recompile กลับนะครับ ก็ให้เรากลับมาเช็คดูนะครับของโฟลเดอร์ System ยู ไอ นะครับ แล้วก็ไปที่ dist นะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็คดูว่ามี เอ พี เค ขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติมีก็แสดงว่าทำการ recompile ผ่านนะครับ เสร็จแล้วเมื่อทำการ recompile กลับมาทั้ง สาม เอ พี เค เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาของ Framework นะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์ของ dist นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใช้ WinRAR นะครับทำการเปิดนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้กดย้อนกลับมานะครับ กลับมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ พี เค ตัวเดิมนะครับ แล้วในนี้นะครับก็จะเป็น เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ ที่เราทำการยัดไทยเสร็จแล้วนะครับ อย่างงงนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ Framework ตัวเดิมนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นไปหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา เปิดไฟล์มาเทียบกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เอ พี เค ของตัวใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เอ พี เค ของตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวเก่าที่ยังไม่ได้ยัดไถนะครับ ให้ Copy Meta นะครับ แล้วก็ Android Interface นะครับ สองไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการลากมาที่ เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Enter ไปทีนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับของ Setting นะครับ ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในโฟลเดอร์ Setting แล้วก็มาที่ Disk นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ย้อนกลับมานะครับ ใน Setting ของ เอ พี เค ตัวเก่านะครับ ที่ยังไม่ได้ยัดไถนะครับ ก็ให้เปิดมาเทียบกันแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้มาที่ของ เอ พี เค ตัวเก่านะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ Copy Meta นะครับ แล้วก็ Android Interface นะครับ ก็ทำการลากมาใส่ของ เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นของ System ยู ไอ นะครับ ก็มาที่ เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกมานะครับ เสร็จแล้วก็ให้ย้อนกลับมานะครับ ตรง System ยู ไอ ตัวเก่านะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเทียบไฟล์เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เอ พี เค ที่เรายัดไทยเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ พี เค ตัวเก่านะครับ ก็ให้ทำการ Copy Meta แล้วก็ Android Interface นะครับ ก็ให้กดลากเข้ามาที่ เอ พี เค ตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ Enter ไปทีนึงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ เอ พี เค ตัวใหม่ขึ้นมา สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นของ Framework ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีของ Setting นะครับ แล้วก็จะมีของ ยู ไอ นะครับ ที่ได้มาใหม่นะครับ สาม ตัว ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ เราทำการยัดไทยเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมบอกให้ว่าทำการยัดจากตัวเก่ามาตัวใหม่นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใช้ของตัวใหม่นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ แล้วเราเอาไปใส่ของรอมที่เราจะพอร์ตนะครับ ปัญหาที่จะเกิดนะครับตามมานะครับ ก็คือ มันไม่สามารถบูตขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นไฟล์แบบ มอสตามอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ สามารถบูตขึ้นตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าเราจะยัดไปพร้อมกับไฟล์รอมเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้ยัดของ Meta กับ Android Mediafire นะครับ มันก็จะไม่สามารถบูตขึ้นนะครับ ผมถึง แนะนำวิธีนี้นะครับ ให้ใช้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราทำการ decompile หรือว่า recompile กลับเสร็จนะครับ ก็ทำการยัด Meta แล้วก็ Android Mediafire ของตัวเก่านะครับ กลับมาที่ตัวใหม่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะ